อ้าวครับผมอ้าวสวัสดีอีกรอบครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ มื้อนี้กะมีตำบักหุ่ง ส้มผักหรือผักดองนะครับ ปลาดุกย่างนะครับเด้อแล้วก็ ไส้กรอกหมูหรือหม่ำหมูนะครับ มากินข้าวนำกันครับ เริ่มแรกเลยนะข้าวเหนียวละครับคุยเลยครับ <laughs> ตำบักหุ่งครับ ร้านเดิม <laughs> โอ้ สุดยอดครับ แซ่บคือเก่า ไม่เผ็ดเม็ดเดียวเหมือนเดิม ครับผม ยังปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกย่างนะครับ ปลาดุกย่างนี่ต้องกินกับผักดองนะครับเข้ากัน มีปลาดุกย่างหรือว่าปลาทูก็ได้ นะครับ กินกับส้มผักกินกับผักดองเข้ากันดีแท้ๆนะครับ เนี่ยปลาดุกเนื้อเหลืองๆเลยครับเนื้อเหลืองๆเลย ครับปลาดุก โอ้สุดยอดเลย นี่ส้มผักครับ ตามด้วยข้าวเหนียว <laughs> โอ้ยสวรรค์เลยพี่น้อง อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวลองชิมไส้กรอกหมูบ้างครับหม่ำหมูบ้างโอ้ย คือส่งแข็งทะเนาะ <laughs> ครับลองชิมดู แซ่บบ่ ร้านนี้ร้านคนหูจักครับผมหูจักตั้งแต่สมัยผมมันเฮ็ดงานเป็นชิปปิ้ง นะครับร้านไอ้นุช เจนุชนะครับส้มตำหน้าด่าน ศุลกากรหนองคายนะครับเส้นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เพื่อนกันนี่แหละจำนำตำบักหุ่งนำโอ้โห ผ่านครับผ่านอร่อย สงสัยหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวบังปลาดุกอีกรอบหนึ่ง <laughs> ผมมักนะครับปลาดุก เป็นปลาที่ ผมว่า มันอร่อยนะมันแซ่บอ่ะนะก็เลยมัก มันแท้ต้มใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาแดกบักพริกผงห้อย ข้าวเหนียวจ้ำมันนี่อ๋อสุดยอดเลยผมมักจังซั่นแหละกินง่ายๆครับผม ตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆนะ <laughs> อร่อยครับ <laughs> สุดยอด สุดยอด มื้อนี้แม่บ้านบ่ทันเลิกงาน ขายเดี่ยวครับ ไปซื้อเอง นักเลงพอ ว่าซั่น <laughs> แซ่บอยู่ กินยามใดแซ่บยามนั้น ตำบักหุ่งนี่ มักก็ยังว่าล่ะครับ คนมักตำบักหุ่งเนาะ ผมบ่เบื่อเด้ ผมกินได้ตลอดตำบักหุ่ง กินสามคาบก็ได้ เช้าเที่ยงแลงก็ได้ เอา เดี๋ยวสิเอาคำนี้ปิดท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับเนาะ มันสิยาวโพด จักหน่อยสิว่าให้ว่า โอ้ย กินข้าวล่อหน้าอีกแล้วนะครับ แน่ ปลาดุกนะครับ ข้าวเหนียว ต้มผัก ตามเข้าไปนะครับ โอ้ย โอเคครับ เพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ